ตอนที่เขากำลังอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น ยังเป็นคนที่ไม่ได้มีความฝันไม่ได้มีเป้าหมายอะไรมากมายในชีวิต เขายังไม่รู้เลยครับว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาจะได้มาทำงานที่ประเทศไทย เขามีความฝันอยากจะเห็นทีมชาติไทยนะครับชุดนั้นเนี่ยไปแข่งขันในโอลิมปิกเกม 2020 เพราะว่ามันเป็นบ้านเกิดของเขาและเขาอยากจะอยู่ร่วมเป็นทีมงานสตาฟโค้ชกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้ไปแข่งขันในระดับฟุตบอลโลกทำไมเขาถึงไม่ปฏิเสธในการรับใช้ทีมชาติไทยเลยแม้แต่ครั้งเดียว สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ JohnStory ครับทุกเรื่องราวมีเรื่องเล่านะครับวันนี้ผมจอนก็จะมาเล่าเรื่องราวของทีมงานสตาฟโค้ชในทีมงานของมาซาทาดะอิชิอินะครับของทีมชาติไทยเนี่ยหนึ่งคนนะครับเป็นชาวญี่ปุ่นแท้ๆนะครับที่อยู่ในประเทศไทยมาอย่างยาวนานนะครับก่อนหน้านี้ผมก็ได้เขียนเรื่องราวของเขานะครับในเพจ Facebook จอนนะครับก็มีคนกดไลค์โอ้โหแชร์แล้วก็ มีการพูดถึงไปในวงกว้างพอสมควรเลยวันนี้ผมก็เลยอยากจะมาเล่าเรื่องราวของเขาชีวิตของเขาแบบเต็มๆนะครับเป็นแนวแบบว่าฟังสบายๆครับเรื่องราวของโยเฮชิรากิครับนี่คือหนุ่มชาวญี่ปุ่นครับที่ตอนนี้ก็เกือบๆจะ40ปีนะครับอยู่ประเทศไทยมา10กว่าปีครับแล้วก็ตัดสินใจนะครับที่จะช่วยทีมชาติไทยอยู่ทุกครั้งที่เขามีโอกาสนะครับวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นมาอย่างไรทำไมมาอยู่ในประเทศไทยอย่างยาวนานปัจจุบันทำอะไรอยู่ก่อนหน้านี้ทำอะไรมานะครับกว่าจะมาเป็นทีมงานสตาฟโค้ชของทีมชาติไทยเป็นนักกายภาพบำบัดของทีมชาติไทยเก่งแค่ไหนนักฟุตบอลชอบยังไงนะครับแล้วก็ทำไมเขาถึงไม่ปฏิเสธนะครับในการรับใช้ทีมชาติไทยเลยแม้แต่ครั้งเดียวมีเหตุและผลของมันครับแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวของโยเฮก็อยากให้ทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องจอนนะครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับมี Super Thanks ด้วยนะครับจากคุณสุภานิกานะครับเจริญผลนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุก Super Thanks นะครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกด Follow กดอะไรก็ตามนะครับในทุกช่องทางของจอนนะครับทั้ง YouTube ทั้ง Facebook แล้วก็ TikTok นะครับสำหรับโยเฮชิรากิเนี่ยผมเคยคุยกับเขานะครับสักประมาณปี 2020 นะครับหรือประมาณสัก 3-4 ปีที่แล้วนะครับได้มีโอกาสนั่งพูดคุยกับเขาแบบเปิดอกเลยนะครับตอนนั้นเนี่ยก็เขาก็เล่าเรื่องราวชีวิตของเขามาให้ผมฟังนะครับว่าทำไมเขาอยู่ในประเทศไทยเป็น10 ปีแล้วอะไรประมาณอย่างนี้นะครับสำหรับโยเฮนะครับตอนนี้เนี่ยอยู่จนสามารถที่จะพูดภาษาไทยได้นะครับแต่เป็นสำเนียงแปลงๆแบบคนญี่ปุ่นพูดไทยนะครับแล้วก็เขาก็เล่าให้ผมฟังนะครับโยเฮเนี่ยเกิดเมื่อเดือนธันวาคมนะครับของปี 1985 นะครับปลายปีนี้นะครับก็จะอายุ 39 ปี มีพี่สาว 1 รายครอบครัวเนี่ยอยู่ในฐานะปานกลางนะครับคุณแม่ก็เป็นแม่บ้านนะครับส่วนคุณพ่อเนี่ยเป็นพนักงานขายเสื้อผ้ากิโมโนของบริษัทแห่งหนึ่งนะครับสมัยเด็กเขาชื่นชอบกีฬาที่ไม่ใช่เป็นฟุตบอลนะครับเขาชอบเบสบอลมากกว่าเบสบอลเนี่ยเป็นกีฬาที่โด่งดังในประเทศญี่ปุ่นนะครับโดยประเทศญี่ปุ่นเนี่ยในสมัยที่เขาเกิดนะครับช่วงนั้นเนี่ยฟุตบอลเนี่ยมันเพิ่งเริ่มที่จะตั้งไข่ฟุตบอลเจลีกด้วยซ้ำไปเจลีกเนี่ยเกิดขึ้นครั้งแรกนะครับเป็นแบบฟุตบอลอาชีพเลยในปี 1992 ปี 1992 1993 โดยประมาณเนี่ยทางด้านของเจลีกเนี่ยมีการเติบโตขึ้นนะครับมีการ เริ่มต้นที่จะทำฟุตบอลอาชีพในประเทศญี่ปุ่นโยเฮนะครับตอนนั้นเนี่ยเขาอายุแค่ประมาณสัก 6 ขวบ 7 ขวบประมาณนี้เองนะครับมันทำให้ฟุตบอลเนี่ยกับตัวเขาเนี่ยมันมีระยะห่างมากกว่าในเรื่องของเบสบอลโยเฮเล่นเบสบอลนะครับเป็นกีฬาหลักในชีวิตนะครับแล้วก็ติดทีมโรงเรียนในชั้นประถมศึกษาแล้วก็ high school ในฐานะกัปตันทีมแต่จริงๆแล้วเนี่ยนอกเหนือจากเบสบอลแล้วเนี่ยเขาก็มีความชื่นชอบฟุตบอลด้วยโดยคิงคาซูครับคาซูโยชิมิอุระนะครับตำนานทีมชาติญี่ปุ่นนะครับที่เล่นฟุตบอลจนถึงอายุประมาณ 50 กว่าเนี่ยก็ยังไม่ยอมเลิกสักทีนึงก็เป็นไอดอลนะครับของทางด้านโยเฮชิรากิโดยโยเฮในวัยเรียนครับเขาบอกว่านิสัยของเขาเนี่ยเป็นคนที่เรียบง่ายไม่ค่อยคิดอะไรมากนักไม่มีเป้าหมายในชีวิตนะครับโดยตอนที่จบ high school นะครับเขาตัดสินใจที่จะไม่เข้ามหาวิทยาลัยนะครับเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าจะไปมหาวิทยาลัยแล้วเขาจะไปเรียนอะไรนะฮะแต่ว่าเขาก็พยายามตามหาว่าจริงๆแล้วเรามันชอบอะไรวะมันชอบอะไรวะสุดท้ายครับเขาลองนะครับเขาลองที่จะไปเรียนวิชาชีพเกี่ยวกับการรักษาอาการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬานะครับในเมืองโอซาก้าเป็นโรงเรียนนะครับที่ชื่อว่าริเยสะ College of Medicine and Sport นะครับโดยตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้มีเป้าหมายในชีวิตนะฮะแต่ว่าชอบกีฬาชอบฟุตบอลแล้วก็เริ่มมีอาการบาดเจ็บจากการเล่นเบสบอลนะครับตอนช่วงหนึ่งเนี่ยเขาไหล่นะครับเจ็บไหล่จนต้องไปคลินิกแล้วก็ไปเจอกับอาจารย์ท่านหนึ่งแล้วก็รักษานะครับถูกรักษาด้วยการฝังเข็มจนหายแล้วรู้สึกชอบมากรู้สึกเฮ้ยวิธีการรักษานักกีฬาที่เกิดจากการเล่นกีฬาแล้วมีอาการบาดเจ็บเนี่ยมันมีเสน่ห์ว่ะแล้วก็เลยอยากจะเรียนทางด้านนี้มหาวิทยาลัยก็เลยไม่รู้จะไปเรียนอะไรที่มันเป็น วิชาการเรียนก็อยากจะมามุ่งตรงมาที่วิชาชีพเลยก็เลยปรึกษาอาจารย์ท่านนั้นหลังจากนั้นครับโยเฮก็ใช้เวลาเรียนเนี่ย3 ปีครับจนกระทั่งได้ license ในการที่จะไป มีโอกาสที่จะไปทำงานจริงๆมีโอกาสที่จะไปรักษาคนได้จริงๆรักษานักกีฬาได้จริงๆหลังจากนั้นครับระหว่างเรียนเขาก็ได้ไปฝึกงานอยู่ที่คลินิกแห่งหนึ่งของอาจารย์คนนั้นนะครับโดยตัวเขาเนี่ยมีความศรัทธาในอาจารย์คนนี้มากที่ทำให้ตัวเองเนี่ยหายจากอาการบาดเจ็บหลังจากนั้นครับเขาได้ตัดสินใจไปเรียนต่ออีกแขนงหนึ่งครับซึ่งมันเป็นศาสตร์ของการรักษาอาการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาที่มีชื่อเสียงในประเทศญี่ปุ่นมากๆไปเรียนศาสตร์ที่ชื่อว่ายูโด therapist นะครับยูโด therapist เนี่ยไม่ใช่เป็นการรักษานักกีฬายูโดนะฮะแต่ว่าเป็นศาสตร์แขนงหนึ่งที่เน้นไปที่เรื่องของการรักษาข้อเท้าพลิกการรักษาข้อต่างๆแล้วก็ดูแลเรื่องของเส้นประสาทแล้วก็ในร่างกายนะครับแล้วก็รักษากระดูกนะครับเพื่อให้สมบูรณ์ในการพร้อมที่จะเล่นกีฬาแต่ชื่อว่ายูโด therapist นะครับโดยระหว่างที่กำลังเรียนอยู่นะครับเรียนต่อแล้วก็เริ่มที่จะทำงานในปี 2011 ครับโยเฮก็ได้เจอกับคนคนหนึ่งครับซึ่งถือว่าเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลเลยก็ว่าได้นั่นก็คือทางด้านของคาซุโตะคูชิดะครับโดยโยเฮเนี่ยไปเจอคูชิดะนะครับที่คลินิกแห่งหนึ่งนะครับโดยบังเอิญโดยคูชิดะเนี่ยถ้าย้อนกลับไปแล้วเนี่ยเขาก็คือนักเตะระดับตำนานเป็นตำนานกองกลางตัวรับของชลบุรี FC นะครับในช่วงประมาณสักปี 2012-2013 เป็นต้นมาประมาณนี้ฮะแล้วก็คูชิดะเนี่ยได้ไปเจอกับโยเฮนะครับพอไปเจอกับโยเฮแล้วก็คุยกันไปคุยกันมาคูชิดะเนี่ยดันเป็นรุ่นน้องของโยเฮที่ high school แห่งหนึ่งโดยไม่ได้เป็นการสนิทกันมาก่อนนะครับแต่มาเจอกันแล้วก็เข้าไปรักษาเข้าไปทำงานที่เดียวกันที่คลินิกเดียวกันมาเจอกันโดยบังเอิญแล้วก็มีการคุยกันนะครับกับนักฟุตบอลคนนี้ก็คือคาซุโตะคูชิดะคุยไปคุยมาครับคูชิดะก็ได้รู้ว่าโยเฮเนี่ยเฮ้ยพี่คนนี้เขาใช้ได้นี่หว่าเขาเก่งเขามีความสามารถที่จะรักษานะครับรักษาเนื้อรักษาตัวของนักกีฬาโดยเฉพาะนักฟุตบอลได้ดีคูชิดะครับกลับมาที่ประเทศไทยครับมาเล่าเรื่องของโยเฮชิรากิเจ้าหนุ่มจากประเทศญี่ปุ่นนะครับเมื่อประมาณสัก10 กว่าปีที่แล้วอายุ 20 ต้นๆเองเพิ่งเรียนจบใหม่ๆเลยบอกว่าเฮ้ยผมไปรู้จักคนนี้มาเล่าให้คุณอนบสิงโตทองผู้บริหารของชลบุรี FC แล้วก็โค้ชเฮงครับวิทยาเลาหกุลฝั่งหลังจากนั้นครับ2ผู้บริหารของชลบุรี FC เฮ้ยน่าสนใจนะครับที่จะดึงตัวโยเฮชิรากิมาเป็นทีมงานสตาฟโค้ชคนใหม่เรื่องของการฟื้นฟูสภาพร่างกายของนักเตะหลังนะครับหลังแมตช์การแข่งขันรวมถึงกายภาพบำบัดเพราะว่าย้อนกลับไปประมาณสัก 12-13 ปีที่แล้วเรื่องของกายภาพบำบัดเรื่องของการดูแลรักษาสภาพร่างกายการฟื้นฟูสภาพร่างกายของนักเตะเนี่ยต้องยอมรับครับว่าไทยลีกในสมัยนั้นมันยังมีน้อยอยู่นะครับยังสโมสรต่างๆยังให้ความสำคัญกันน้อยอยู่และชลบุรีเนี่ยเป็นหนึ่งในสโมสรที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับเป็นสโมสรแรกๆเลยนะครับตอนนั้นเนี่ยโยเฮเล่าให้ผมฟังว่าในปี 2011 เนี่ยหลังจากที่คูชิดะมาบอกว่าเฮ้ยชลบุรีเขาให้ความสนใจนะคุณสนใจที่จะไปทำงานที่ประเทศไทยไหมเขาบอกว่าในปี 2011 ทีมในไทยยังไม่ได้มีคนทำงานแบบเขามากนักนะครับแล้วก็นักเตะของชลบุรีเนี่ยก็มีปัญหาในเรื่องของอาการบาดเจ็บแล้วก็การฟื้นฟูสภาพร่างกายหลังจากแมตช์การแข่งขันที่จะกลับมาพร้อมลงสนามอีกครั้งหนึ่งเนี่ยต้องใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับเขาก็เลยบอกชลบุรีว่างั้นผมขอเคลียร์เรื่องการเรียนนะครับที่ยังติดค้างอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ได้ย้ายมาที่ชลบุรี FC ในเดือนมีนาคมของปี 2012 นะครับหรือประมาณสัก 12 ปีที่แล้ว เรื่องปัญหากายภาพของนักเตะไทยในสมัยนั้นเนี่ยมันเยอะมากครับโยเฮบอกว่าเขาเข้ามาเนี่ยเจอข้อเท้าพลิกบ่อยกล้ามเนื้อก็ฉีกง่ายตะคริวเนี่ยขึ้นง่ายกันมาก เพราะว่าวอร์มไม่ถึงอบอุ่นร่างกายก็ไม่ถึงนะครับวิธีการอบอุ่นร่างกาย วิธีการดูแลร่างกายก่อนที่จะลงสนาม วิธีการดูแลร่างกายหลังจากที่ออกจากสนามนะครับหลังจากจบแมตช์การแข่งขันก็แต่ละคนก็มีวิธีการที่ผิดถูกต่างกันนะครับเขาก็มาดูแลเรื่องนี้นะครับแทบจะไม่รู้จักใครเลย ไม่รู้จักวัฒนธรรมไทยไม่เคยมาประเทศไทยก่อนนะครับตอนนั้นมาเห็นนักฟุตบอลไทยเขาบอกว่าแข่งเสร็จวันต่อมาเอาแต่นอนไม่มาซ้อม เพราะว่าเจ็บแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวไปพักพักก็คือการนอนแต่จริง ๆ แล้วเนี่ยโยเฮเขาบอกว่าการเหนื่อยการเมื่อยการล้า พวกนี้เนี่ยอาการที่มันเกิดขึ้นหลังจากแมตช์การแข่งขันในวันต่อมาเนี่ยมันไม่ได้หายไปจากการนอน มันไม่ใช่วิธีการแก้ไขปัญหาที่ถูกต้อง อยากพักก็จริงวัฒนธรรมไทยในสมัยนั้นนะการนอนคือการพัก แต่ว่าจริง ๆ แล้วมันต้องมาฟื้นฟู มันต้องมาบางทีมันต้องมาฝังเข็ม ดูแลร่างกายมันต้องมานวด มันต้องมากายภาพครับการฟื้นฟูหลังการแข่งขัน ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับสำหรับนักกีฬาโดยเฉพาะในประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งการฟื้นฟูหลังการแข่งขันนะครับหรือว่าที่เขาเรียกกันสั้นๆนะครับว่าการ rehab เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทางด้านของโยเฮ ชิรากิเนี่ยเขาพยายามที่จะนำเข้ามาเพื่อที่จะมาปลูกฝังนะครับเปลี่ยนวัฒนธรรมของนักเตะไทยในสมัยนั้นนะครับที่ยังมองว่าการนอนนะครับคือสิ่งที่ดีที่สุดหลังจบการแข่งขัน แต่จริงๆแล้วมันสิ่งที่ดีที่สุดคือการฟื้นฟูร่างกายตัวเองการ rehab การ recovery ต้องกินน้ำอย่างไรต้องพักผ่อนแค่ไหนต้องไปนวดตรงไหนต้องไปกายภาพยังไงนะครับหลังจากนั้นภาพรวมของนักเตะชลบุรี FC ก็ดีขึ้นครับการบาดเจ็บหลังจากการแข่งขันการฟื้นฟูสภาพร่างกายหลังจากการแข่งขันนะครับการบาดเจ็บในตอนวอร์มก่อนลงสนามอะไรต่างๆ อาการเมื่อยลงเมื่อยล้าอะไรพวกนี้มันก็ดีขึ้นนะครับโยเฮก็ได้บอกว่าทุกอย่างเนี่ยมันมาจากการที่เขาพยายามนะครับเขาพยายามที่จะใส่ความรู้เข้าไปใส่ความเป็นมืออาชีพเข้าไปให้นักเตะได้ดูแลตัวเองเขาพยายามบอกเขาพยายามสอนนะครับซึ่งนักเตะชลบุรีก็ให้ความร่วมมือดีนะครับเขาชอบมากโดยเฉพาะพี่ตีเขาบอกว่าเขาชอบพี่ตีมากเพราะว่าดูแลตัวเองได้ดีมากพี่ตีคือสินทวีชัยหทัยรัตนกุลนะครับตอนนี้ก็อายุจะ 40 แล้วยังไม่ประกาศเลิกเล่นด้วยนะครับดูแลตัวเองดีมากสำหรับผู้รักษาประตูระดับตำนานของชลบุรี FC แล้วก็ทีมชาติไทยนะครับโยเฮเนี่ยอยู่กับชลบุรีทั้งหมดนะครับ5 ปีเต็มตั้งแต่ปี 2012 จนถึงปี 2016 นะครับหลังจากนั้นนะครับฟูมฟักความทำความรู้จักกับนักเตะไทยนะครับแล้วก็ทำความรู้จักกับชลบุรี FC นะครับเข้าใจภาษาเข้าใจวัฒนธรรมมีความรู้มากมายมหาศาลและพอประมาณแล้วสักประมาณ 5 ปีแล้วโยเฮก็ได้เติบโตขึ้นครับในปี 2017 โยเฮได้เติบโตขึ้นได้ร่วมงานกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับในยุคของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงเนาะในตำแหน่ง Condition นะครับ conditioning trainer หรือว่า physiotherapist นะครับก็คือนักกายภาพบำบัดในปี 2017 ครับแล้วก็อยู่กับทีมชาติไทยเนี่ยยาวนานนะครับประมาณสัก 3-4 ปี ร่วมงานกับทีมชาติไทยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับและก็หลากหลายไม่ว่าจะเป็นทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับในยุคของอากิระนิชิโนะนะครับแล้วก็ มีทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน 23 ปี ทีมชาติไทยชุดเด็กด้วย แล้วก็มีทีมชาติไทย ชุดผู้หญิงนะครับเป็นทีมชาติหญิงนะครับแล้วก็มีทีมชาติหญิงชุดเยาวชนนะครับโดยโยเฮเนี่ยผ่านการดูแลนะครับทีมชาติชุดใหญ่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ปลายปี 2017 ที่ชนะเมียนมาชนะเคนยานะครับชนะเมียนมา 3-1 ชนะเคนยา 1-0 นะครับเคยดูแลทีมชาติไทยชุดเยาวชน ไม่ว่าจะเป็น U16 นะครับชิงแชมป์เอเชีย 2018 รอบคัดเลือกที่กรุงเทพนะครับ U19 ชิงแชมป์เอเชีย 2018 รอบคัดเลือกที่มองโกเลียนะครับแล้วก็รอบสุดท้ายที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับแล้วก็เคยคว้าแชมป์ซีเกมส์ 2017 นะครับฟุตบอลชายในมหกรรมกีฬาซีเกมส์ 2017 ที่ประเทศมาเลเซียนะครับภายใต้เฮดโค้ชก็คือพี่โยกนะครับวรวุฒิศรีมาคะนั่นเองเคยเป็นหนึ่งในสตาฟ U23 นะครับชิงแชมป์เอเชีย 2018 ที่ประเทศจีน แล้วก็เป็นหนึ่งในสตาฟนะครับฟุตบอลชายในมหกรรมกีฬาเอเชียนเกม 2018 ที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับเคยเป็นทีมงานสตาฟโค้ชทีมฟุตบอลหญิงชุดเยาวชนชุดคว้าแชมป์อาเซียน U16 นะครับแล้วก็อยู่ในชุดฟุตบอลหญิงนะครับที่ได้ไปแข่งขันฟุตบอลโลกหญิงในปี 2019 ด้วยนะครับซึ่งเขาเคยบอกนะครับในช่วงเวลานั้นเขาบอกว่าเขาทำงานกับทีมชาติไทยเนี่ยเขามีความสุขมากเพราะเขารู้สึกว่าย้อนกลับไปตอนที่เขากำลังอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น ยังเป็นคนที่ไม่ได้มีความฝันไม่ได้มีเป้าหมายอะไรมากมายในชีวิตเขายังไม่รู้เลยครับว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาจะได้มาทำงานที่ต่างประเทศที่ประเทศไทย แล้วก็มีคนรักนะครับมีน้องๆนักเตะไทยชอบแกล้งโยเฮเพราะโยเฮเนี่ยเขาจะพูดภาษาไทยแต่ว่ามันจะแปลงๆเสียงจะแปลงๆแบบญี่ปุ่นชนาธิปเนี่ยชอบแกล้งนะครับแล้วก็จะทางด้านของน้องๆนักเตะหญิงเนี่ยก็จะชอบเรียกโยเฮว่าพ่อบ้างชอบเรียกโยเฮว่าป๊าป๊าบ้างอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งโยเฮก็มีความสุขเขาบอกมีความสุขมากนะครับในการทำงานกับทีมชาติไทยไม่มีความกดดันแล้วเขาก็มองย้อนกลับไปตอนที่ยังอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นก็แบบเฮ้ยเรามาไกลขนาดนี้มันดีมากๆนะครับมันดีมากๆสำหรับเขาเพราะว่าเขาเคยเล่าให้ผมฟังว่าตอนที่อยู่ญี่ปุ่นเนี่ยมันกดดันมากคนที่ญี่ปุ่นค่อนข้างที่จะกดดันแล้วก็ซีเรียสนะครับแล้วเขาก็รู้สึกว่าที่ญี่ปุ่นมันกดดันกันไปเขาอยู่ไม่ได้เขาก็ไม่อยากจะเข้าไปเรียนมหาลัยที่ต่างคนต่างแบบเรียนใส่กันแบบเต็มๆนะครับเขาก็อยากไปเรียนวิชาชีพที่มันมุ่งตรงไปทิศทางใดทิศทางหนึ่งที่เขาชอบเขาชอบเรื่องของการดูแลร่างกายชอบเล่นกีฬานะครับชอบดูแลร่างกายเขาก็มุ่งไปที่เรื่องของการกายภาพบำบัดไปเรียนแบบเป็น college ที่เป็นคลินิกโดยตรงเกี่ยวกับการรักษาคนโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มีความสุขแล้วเขาก็มีความสุขที่ได้มาทำงานที่ไทยนะครับความผิดพลาดทุกอย่างมันเกิดขึ้นอยู่แล้วแต่ว่าเขารู้สึกว่าคนไทย nice กับเขานะครับบางทีเขาก็อาจจะผิดพลาดบ้างอาจจะมีอะไรที่มันอาจจะยังทำได้ไม่ดีพอแต่เขารู้สึกว่าคนไทยเนี่ยเขา nice คนไทย nice กับเขาคนไทยรักเขาเขาก็เลยรักนะครับรักที่จะอยู่ที่ประเทศนี้และตอนนี้เนี่ยเขาก็มีครอบครัวนะครับมีครอบครัวแฟนก็คือพี่อ้อนะครับแล้วก็มีลูกสาวนะครับน่ารักน่ารักอยู่1คนนะครับแล้วก็อยู่ที่ประเทศไทยนี่แหละหลังจากที่ทำงานนะครับทำงานกับ ทีมชาติไทยไประยะหนึ่งนะครับหลังจากนั้นโยเฮก็ได้ย้ายนะครับหลังจากอากิระนิชิโนะนะครับได้แยกทางกับทีมชาติไทยนะครับโยเฮก็ได้ย้ายไปอยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะแล้วก็ไปประสบความสำเร็จนะครับอยู่ในยุคที่มาซาทาดะอิชิอินะครับคว้าทริปเปิลแชมป์กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดฤดูกาลแรกนะครับซึ่งก็คือฤดูกาล 2021 ถึง 2022 นั่นเองหลังจากนั้นในฤดูกาล 2022 ถึง 2023 จนมาถึงปัจจุบันโยเฮก็ได้ย้ายไปอยู่อีกสโมสรหนึ่งนั่นก็คือ PT ประจวบ FC นะครับแล้วก็ทำงานร่วมกับทางด้านของต่อพิฆาตจนกระทั่งครับในช่วงก่อนหน้าที่จะมีการแข่งขันฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับกับเกาหลีใต้ทางด้านของพี่จ๋ายล่ามนะครับแล้วก็ทางด้านของมาซาทาดะอิชิอิที่เคยร่วมงานกับโยเฮก็ได้มีการเดินทางไปที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับได้ไปเจอกับโยเฮชิรากิครับแล้วก็นายกเกียร์ครับทรงเกียรติลิ้มอรุณรักษ์นะครับซึ่งเป็นประธานสโมสรของ PT ประจวบ FC ก็มีการพูดคุยกันโดยอิชิอิเนี่ยก็มีการขอยืมตัวครับขอยืมตัวโยเฮในช่วงฟีฟ่าเดย์ที่จะเจอกับเกาหลีใต้นะครับทางเหย้าแล้วก็เยือนนะครับเยือนที่โซเวอร์คัพสเตเดียมเมื่อวันที่ 21 มีนาคมแล้วก็เกมเหย้านะครับที่ราชมังคลากีฬาสถานในวันที่ 26 มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับซึ่งทางด้านของนายกเกียร์ก็มีการตกปากรับคำครับเพราะว่ามองเรื่องของชาติมาก่อนนะครับแล้วก็อิชิอิเนี่ยก็มองว่าโยเฮนะครับสามารถที่จะสื่อสารกับตัวเขาได้เรียนรู้ฟุตบอลคุ้นชินกับทีมชาติไทยสื่อสารกับตัวเขาที่เป็นคนญี่ปุ่นเหมือนกันได้แถมนักเตะไทยนะครับก็คุ้นมือคุ้นการทำงานคุ้นน้ำหนักมือการนวดการกายภาพของโยเฮอยู่แล้วนักเตะไทยชอบด้วยซ้ำนะครับก็ดึงโยเฮมาร่วมงานนะครับเป็นหนึ่งในทีมงานสตาฟโค้ชของทีมชุดนี้ซึ่งโยเฮครับไม่มีการปฏิเสธเลยพอเห็นอิชิอิมาปุ๊บมายื่นข้อเสนอโยเฮมาช่วยไหมประมาณสัก2อาทิตย์กับทีมชาติไทยคุณจะไม่ได้พักนะแต่ว่าคุณจะได้ช่วยทีมชาติไทยทางด้านของนายกเกียร์นะครับที่เป็นบอสที่เป็นผู้บริหารของพีทีประจวบไฟเขียวปุ๊บโยเฮไม่ปฏิเสธเลยฮะเพราะว่าโยเฮเขาชอบที่จะทำงานกับทีมชาติไทยอย่างที่ผมบอกไปเขาเข้ากับนักเตะไทยได้ดีนักเตะไทยก็ชอบเขาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ศรัทธาในฝีไม้ลายมือการกายภาพของเขาอยู่แล้วและอีกอย่างหนึ่งครับคือโยเฮเขามีความฝันครับเขาเคยเล่าให้ผมฟังว่าเขามีความฝันอยู่2อย่างนะครับในการที่มาทำงานกับทีมชาติไทยฝันแรกสุดของเขานั่นก็คือเขาอยากเห็นทีมชาติไทยชุดใหญ่นะชุดใหญ่ชนะทีมชาติญี่ปุ่นให้ได้นะครับทีมชาติญี่ปุ่นชุดใหญ่เพราะเขาเชื่อว่าทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยต่อให้พลาดท่าต่อให้แพ้เนี่ยทีมชาติที่เล็กกว่าแต่ทีมชาติญี่ปุ่นมีรากฐานที่ค่อนข้างแน่นอยู่แล้วมันไม่ได้ drop ลงขนาดนั้นแต่เขารู้สึกว่าอยากให้ทีมชาติญี่ปุ่นแพ้ทีมชาติเล็กๆบ้างเพื่อที่จะได้พอแพ้ปุ๊บมันจะเป็นการเหมือนเปิดแผลเพื่อที่จะรู้ว่าจุดอ่อนคืออะไรแล้วก็พัฒนาต่อไปคือเขามองแบบญี่ปุ่นเลยฮะแพ้เพื่อพัฒนาต่อไปแล้วเขาเชื่อว่าญี่ปุ่นต่อให้แพ้ไทยหรือต่อให้แพ้ทีมเล็กๆมันก็ไม่ได้ทำให้ภาพรวมมันแย่ลงเพราะว่ารากฐานค่อนข้างแน่นแต่ไทยเนี่ยเขาอยากให้ไทยเนี่ยชนะทีมชาติญี่ปุ่นให้ได้สักครั้งหนึ่งเพราะว่าถ้าไทยเนี่ย สามารถชนะทีมชาติญี่ปุ่นหรือชนะทีมระดับบิ๊กๆของเอเชียชนะเกาหลีใต้ชนะซาอุอะไรพวกนี้ชนะอุซเบกิสถานชนะอิหร่านมันจะทำให้ไทยเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเราสามารถทำได้เว้ยถ้าเราพัฒนาถ้าเราวางรากฐานดีๆความสามารถเราก็มีมันจะทำให้เราเนี่ยไม่กลัวแล้วก็ตัวไม่ตัวเล็กเหมือนเดิมเขาอยากให้ไทยชนะญี่ปุ่นเพราะว่าญี่ปุ่นจะได้พัฒนาขึ้นอีกนี่คือชาติบ้านเกิดของเขาส่วนไทยเนี่ยพอชนะทางด้านของทีมใหญ่ๆได้สามารถใหญ่ขึ้นสามารถพองตัวได้มากขึ้นนี่คือวิธีการคิดของโยเฮครับอย่างที่2คือเขาอยากอยู่ร่วมกับทีมชาติไทยนะครับใน moment ที่ได้ไปแข่งขันในระดับโลกเขาเคยไปแข่งขันในระดับโลกกับทีมชาติไทยนะครับในศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกมาแล้วในช่วงประมาณสักปี 2019 ที่ผ่านมานะครับส่วนอีกหนึ่งอย่างที่เขายังไม่สามารถที่จะทำได้ก็คือเป็นทีมชาติผู้ชายเนาะเคยคว้าแชมป์ซีเกมส์นะครับกับทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน 23 ปีกับทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยเขามีความฝันว่าเขาอยากจะอยู่ร่วมเป็นทีมงานสตาฟโค้ชกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ในชุดที่ได้ไปแข่งขันในระดับฟุตบอลโลกตอนเมื่อโอลิมปิกเกม 2020 ที่แข่งขันที่ประเทศบ้านเกิดของเขาก็คือประเทศญี่ปุ่นเขามีความฝันนะครับตอนนั้นU23 ชิงแชมป์เอเชียที่คัดเลือกไปโอลิมปิกเกมส์เนี่ยทางด้านโยเฮเนี่ยอยู่กับทางด้านของอากิระนิชิโนะนะครับที่แข่งขันต้นปี 2020 ถ้าจำกันได้นะครับทีมชาติไทยเข้าไปถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับก่อนจะไปแพ้ซาอุดิอาระเบีย 0-1 ที่สนามธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตโยเฮก็อยู่กับทางด้านของอากิระนิชิโนะครับเขาเคยบอกผมว่าเขามีความฝันอยากจะเห็นทีมชาติไทยนะครับชุดนั้นเนี่ยไปแข่งขันในโอลิมปิกเกม 2020 เพราะว่ามันเป็นบ้านเกิดของเขาและเป็นหนึ่งในทีมงานสตาฟโค้ชของทีมชาติไทยแล้วก็ได้ไปแข่งขันในประเทศญี่ปุ่นแล้วก็จะพาคุณพ่อคุณแม่ที่มาจากเกียวโตมาดูเขาทำงานกับทีมชาติไทยโอ้โหเขาพูดแบบแล้วก็มีรอยยิ้มแล้วก็หัวเราะไปด้วยนี่คือความฝันของเขาครับเพราะฉะนั้นพอนายกเกียร์ไฟเขียวพออิชิอิมาเชิญตัวโยเฮไม่มีปฏิเสธเลยและเขาก็ตกปากรับคำครับเราจึงได้เห็นโยเฮชิรากิกลับมาอยู่กับทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่งในยุคของมาซาทาดะอิชิอิฮะแล้วก็ได้เห็นเขาทำงานนะครับในการถ่ายทอดสดเราก็ได้เห็นนะตอนที่เปลี่ยนตัวสารัชอยู่เย็นนะครับเข้าสู่สนามแทนที่ของชนาธิปสงกระสินก็เห็นโยเฮนะครับถือของนะครับเพราะว่าตอนนั้นนะชนาธิปก็อาจจะมีแบบอาการบาดเจ็บแล้วก็มีการควบคุมการเปลี่ยนตัวนิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับโยเฮเขายังเต็มที่กับทีมชาติไทยเสมอเมื่อได้โอกาสครับขอบคุณโยเฮนะครับแล้วก็ขอบคุณนายกเกียร์ด้วยแล้วก็ขอบคุณทางด้านของมาซาทาดะอิชิอิด้วยที่ทำให้ดีลของโยเฮนะครับเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งกับทีมชาติไทยนะครับยังไงก็ติดตามโยเฮชิรากินะครับติดตามทีมชาติไทยกันต่อนะครับในการแข่งขันฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียนัดสำคัญอีกหนึ่งนัดครับทีมชาติไทยจะเปิดบ้านที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับในวันอังคารที่ 26 มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับเจอกับทีมชาติเกาหลีใต้เรายังมีหวัง 1 แต้มนะครับอย่างน้อยๆหวัง 1 แต้มแล้วก็อีก 2 นัดที่เหลือที่เจอกับสิงคโปร์กับจีนต้องสู้อย่างเต็มที่ครับเพื่อรอบ 18 ทีมสุดท้ายให้ได้นะครับสำหรับทีมชาติไทยวันนี้ สนุกมากในการที่จะมาเล่าเรื่องเพื่อนของผมคนหนึ่งโยเฮ ชิรากิครับเป็นหนุ่มชาวญี่ปุ่นที่น่ารักนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องจอนนี่คือ JohnStory ที่ผมนำฝากทุกท่านให้ได้ฟังกันในวันนี้ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะครับทุกท่านแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ